นี่ครับทำเกษตรผสมผสานไม่ว่าอย่าง
ครับผม
มีอย่างใดปลูกอย่างใด
มันก็ต้องมีมันแก้วแน่มีไอ้ฟักทองมีแตงจริงแล้วก็โม่
ครับ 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 เออ
แล้วก็ไอ้ พวกผักอาทิเช่นซุ่มใบอัน ขึ้นฉ่ายครับ
ครับ
ขึ้นฉ่ายหอมป้อม
ครับ
ผักชีเฮานี่ละ
โอ้ทุเรียนพร้อมตัวนี้
ที่กินครับอันนี้ครับ แล้ว ครับทุเรียนแล้วก็มะยมชิด
เออ
แล้วก็สีดาปางเงาะ
เออปาด
มังคุด
มีเบิดเลย
ครับผมว่าง่ายว่าสิเอาลงเบิดลองเบิ่ง
ไออันเริ่มเฮ็ดเดือนไหนนี่
ผมเฮ็ดได้เดือน
อันนี้คือผลผลิต ที่เอาไปขายเป็นใบอันโอ้มีมันเกี่ยวมี
ครับผม นี่คือผลผลิต มันก็อย่างละเล็กละหน่อยครับ
ครับ
ผัดมันหลายผัดมันหลายหลายมันก็ มันต้องมีหลายอย่างหลายชนิดอย่างละหน่อย
ครับ นี่สุดยอดนี่แหละความสุขเฮา
ครับ ครับผม
โอ้ข่าวทาไปนี่ครับ
มันก็พอได้อยู่รายได้ก็มือละ100 200ลางเทื่อก็ได้ครับอย่างบ่ได้ก็
อืม อืม
มันก็ได้อยู่มือละ100นะ
ครับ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 สุดยอดเลย
ครับ พอเฮามีหลากหลายพันธุกรรมเขาก็สั่งตัวนั้นตัวนี้เฮาก็ได้ขาย
เออ ครับครับ
ลางเทื่อก็20 บาทลางคนก็มาขอไปใส่ต้มใส่แกง
ครับ
ครับก็ให้เขาไป
เยี่ยมเยี่ยม
ครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญาเศรษฐกิจชุมชนแล้วก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียการสร้างอาชีพวันนี้มาชมสวนที่ทำใหม่เริ่มทำใหม่3 เดือนแต่คุณภาพครับแก้วครับเนี่ยครับแสดงว่าดินอุดมสมบูรณ์ <laughs> เดี๋ยวจะไปคุยกับเจ้าของไอ้อันสวัสดีครับดีครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ไอ้อันแนะนำเจ้าของนะอยู่พื้นที่เข้าบ้านไหน
ไอ้นี่บ้านใน
พื้นที่เข้านี่ ฟังแดงบ่
ฟังแดงครับบ้านฟังแดง
ตำบล
ตำบลให้ยองครับ
อำเภอพังโคน
อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับนี่
สุดยอด
ครับผม
ไอ้อันมีการแบ่งพื้นที่จังไหนเนี่ย
กามันสิมีโซนบ่อของป่าครับบ่อปลาดุก
เออ เลี้ยงปลา
ซุ่มทั้งหัวคู่เพราะว่าให้มันซุ่มซื่นไปทั้งในนะครับ
อ๋ออันนี้แนวนี่คือเลี้ยงปลาดุก
ครับ เลี้ยงปลาดุก
นี่คือจังนี้นี่อ๋อปลา
ครับ อันนี้ปลานิ่นผมเพิ่งเอามาทดลองเบิ่งครับว่ามันสิเป็นลักษณะใด
เออ โอ้
ตัวนั้นปลาดุกครับเนี่ย
นี่
ปลาดุกอยู่พุ่น ปลานิ่นนี่ก็ทดลองเบิ่งว่าอันนี้แหละครับ
เอาส้ม โอ้พื้นที่
ครับ อันนี้มะขามยักษ์ดอกปลูกได้หลายปีแล้วบ่ใช่เครื่องงัวหามัน
ก็คือ
<laughs> เอาตลกตลกไปน้ำนี่แหละครับ
<laughs> อันนี้ยังนี่
อันนี้ปลาดุกครับนี่ปลาดุกนี่ผม
น้ำเขาบ่ได้ลงไหล
น้ำ ครับบ่ได้ลงหลายผมสีเฮ็ดเพราะมันอันนั้นนะ
อ๋อ
ให้มันน่ะปลาดุกอยู่นี่
ครับครับครับ
มันก็ ตัวนี้ก็ประมาณ10 กว่าตัวครับเอามาไว้นี่
ว่าลองเบิ่ง
ครับลองเบิ่งครับซุ่มนั้นมันจังหลาย
โอ้
ซุ่มนั่นครับมันก็เป็นพวกนี้ก็ ซุ่มนี่ก็เป็นกล้วยน้ำว้า
ครับ
บักนัดเอ้ย
ครับ
แล้วก็ผักติ้วผักติ้วตัวนั้นก็ได้ขายแล้วล่ะครับขายดอกมันซุ่ม ซุ่มนั่นก็เป็นพะยุง พะยุงต้นซักครับ
พูดอ่ะ
ไม่ต้องปุ่น
แสดงว่าไอ้อันก็นอนเฝ้าอยู่นี่เลย
ครับผมก็มาอยู่นี่ว่าง่ายเปิดอูอยู่นี่
อยู่นี่เลย เออ
ผมเฮ็ดอูนะครับ
เฮ็ดอูหยังฮะ
ครับอูรถพ่อคอพ่นสี
อ๋อคันผู้ใดสนใจ
ก็ได้ 6-7 ปีแล้วครับอยู่นี่
คันผู้ใดอยากเฮ็ดเพาะพ่นสีก็มาเฮ็ดอยู่นี่ได้
ครับได้ครับผมได้ครับ
ก็คือติดต่อไอ้อันเลย
ครับผม
อยู่พื้นที่บ้านฟังแดง
ครับ
อันนี้พื้นที่บ้านอุ้มเหมาเนาะ
อันนี้พื้นที่บ้านฟังแดงครับหมู่ 7ครับ
โอ้
ตัวนี้
เบิ่งป่าซะก่อน
เบิ่งป่าก่อนนะครับเนาะ
ก็คือแบ่งพื้นที่ 3 เดือนประเทศได้ซ้ำนี่ก็ไม่ได้ธรรมดา
ซุ่มนี้มันก็กล้วยหอมทอง อันนี้ก็กล้วย
พวก
กล้วยนาคครับซุ่มนี่
กล้วยหอมทอง
ครับอันนี้เป็นกล้วยไอ้กล้วยกุ้งของไอ้อันภาคใต้ครับนี่
บ่
ซุ่มนี่ครับเป็นหน่วยแหล่ๆซุ่มนี่ครับผม
โอ้
ตัวนี้เป็นปลาดุกครับนี่ซุ่มนี่
ปลาดุกดิ
ครับปลาดุก
ลงลายไปในปลาดุกแปลง
ปลาดุกตัวนี้มันก็ ขันทดลองเบื้องนี่ผมก็เอามาลงประมาณ300นี่แหละครับ
บ่
ครับอยู่300ผมก็แบ่งออกไปนํ
นี่ตายบ่
มันก็มีอยู่ครับตายก็น้อยส่วนน้อย ครับ ซุ่มนี่ก็ข้าวโพดครับ
เออ
ซุ่มเทืองๆนั่นก็ผักหอม
เออ
มันก็ตายก็มีดอกซุ่มนี่ไอ้ผมก็สิมาลง
ธรรมดา
มันก็ไอ้ลิ้นจี่ครับซุ่มนี่ก็สิเอามาลงดอก
เออเออ
ซุ่มนี่ก็ได้อันนี้ทั่ว
โอ้เข้าท่าเว้ย
อันนี้ข้าวโพดสวดทั้งนี้
นั่น
ครับ นี่ข้าวโพดใส่เฮากับปลูกกกไม้ไว้ตัวนี้มันก็เป็นห่มมันก็สิห่ม
อ๋อ
ออกมานะครับ
ครับครับ
มันก็เป่งร่องผมอันนี้ผมเฮ็ดร่องน้ำใส่นี้
เออ
ย่ามนั่นก็เป่งลงมานี่เลยเป็นร่องว่าไงว่าร่องน้ำน้อย
เออ
ครับคล้องใส่ไก่น้อย
ครับ
มานี่ให้มันซุ่มซื่นน้ำกันนะครับ
มันก็จีน้ำมันก็ไหล
น้ำมันก็ไหลไปเลยนะครับ
ต้นไม้เฮาก็
มันก็ได้กินครับ
อยู่นี่เลย
ครับ
โอ้
ไอ้ซุ่มน้อยๆนะบักไอ้ส้มโอเวียดนามครับนะ
ครับครับ
กำลังก็สิเอามาลงนี่
ครับ
ส้มโอเวียดนาม
ข้าวโพดเกิดข้าวโพดอีหยังฮะ
ครับ ข้าวโพดหวานครับตัวนี้
เป็นข้าวโพดหวาน
ครับผม
ปกติเขาไปขายฟักเท่าไหร่
ซุ่มนี่มันไปกี้ไปเผาแล้วมันสิฟักละเศร้าพุ่นนี่ครับ
บ่
ครับซุ่มนี่
อ๋อ
ไปกี้ไปเผาแล้วนะซุ่ม
ร่องนี่เป็นมันบ่บัดนี้
ครับตัวนี้มันแก้วครับก็สิขุดไปมื้อเช้านี่
บ่
ตัวนี้ครับ
หัวง่ายดีปานยังบ่
หัวใหญ่ครับ
ปลูกโดนบ่มันแก้วนี่
มันสิอยู่ประมาณ2 เดือนครับ2 เดือน3 เดือนก็ขุด
บ่
ครับปัดกายไปหันมันสิเป็นขี้เหลา
อ๋อ
เฮาก็ต้องขุดก่อนมัน
เออเออ
ต้องสลาดกว่ามัน
ครับครับ
ถ้ามันกลายไปมันสิเป็นขี้เหลาเฮาก็ต้องขุดก่อน
อ๋อ
ตัวนี้ผมขุด2 รอบแล้วครับนี่
เอาอันฝั่งนั้นเป็นของ
ไอ้นี่โค้งน้องหน้าของเขาครับ
อ๋อ
เขาก็สิมาเริ่มต้น
บ่เริ่มเฮ็ดโค้ง
เขาก็สิเริ่มมือเห็น
อ๋อ
เห็นตัวนี้ละเฮ็ดเขา
เออเอาไปเฮาย่างไปทางนี้
ครับผม
ชม โอ้เพิ่นได้นี่แหละยามมื้อเช้า
อันนี้ก็ผมว่าสิกำลังเฮ็ดคู่ตัวนี้สิเอาตัวนี้ไปลงหัน
ครับ
ค่อยขยายไปเรื่อยๆนะครับ
ไอ้อันถามนิดนึงอันเรื่องสุว่าเฮาเฮ็ด3 เดือนแล้วเฮาได้เอาไปขายไป
ขายแล้วครับขายแล้วขายแล้ว
ขายอีหยังแน่ส่วนมาก
ขายก็ขายพวกมันนะครับนี่
ครับ
ซุ่มมันแล้วก็ไอ้บักทั่วซุ่มทั่วนะครับแล้วก็พวกผักซุ่มนั่น
ครับ
ผักซุ่มนั่นพวกไอ้ผักซุ่มนี่ผมก็ลกไปขายเบิดแล้วนี่
โอ้บักแตง
มันก็ข้าวโพดขึ้นเพราะว่ามันได้หดน้ำกันนะครับ
ครับครับครับ
ข้าวโพดใหญ่เรียบร้อยแล้วเฮาก็บ่ง่ายเฮาก็ผักเฮาออกเบิดแล้ว
ครับครับครับ
นะครับ
ครับ
เฮาก็บ่ได้หดมันอีก ให้มันใหญ่ขึ้นมาน้ำกันนะครับหดเทีเดียวจบ ครับผม
แน่นอนแน่นอนเอาชมสวนยาวๆครับโอ้ได้การเลยอัน
ครับครับ <laughs>
สุดยอด3 เดือนเพิ่นเฮ็ดนึงนะครับมีความสุขเนาะ
ครับ ตุนครับมีความสุขครับลงมามันเห็นมันใหญ่นี่เฮาก็มีความสุขแล้ว
เฮ็ดกับศรีภรรยา
ครับ กับเมียครับส่วนมากเขาก็หยิบผ้าก็เขาก็เก็บไปเป็นผู้เก็บไปขายผมเป็นผู้ผลิต
เยี่ย
อย่างเดียว
มเยี่ยมเยี่ยมฝ่ายผลิตอันนั้นฝ่ายการตลาด
ครับผม ครับ
<laughs> หากอีตู
ครับ ไอ้นี่มันหัวละผ้าครับมันก็
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ผมก็สิเอาอันนั้นมาลงเอาอันผักชีครับ
ครับครับ
ผักชีมาลงนี่แล้วก็หดตัวนี้ ตัวนี้ลกไปขายแล้วซุ่มนี่ขายเบิดแล้วมันหลดเป็นยั่งจังซี่ครับ
นั่นละแบ่งพื้นที่ไว้อย่างดีเลย
ครับ
มะเขือก็มี
ครับบักเขือข้างๆครับ บักเขือ มะเขือข้างๆนี่กำลังสิได้เก็บไปแล้วนี่
ครับครับครับ
ครับบักเขือซุ่มนี่
พูดถึงว่าระบบน้ำบ้านเฮานี่บ่อึดเนาะ
มันก็อึดอยู่ครับลางเทื่อเขาบ่ปล่อยมาจังซี่เฮาก็ยากอยู่
บ่ บ่
ครับผมก็ได้ใส่ประปาลางเทื่อประปาลงมาหดตอมาพี่
โอ้มันเหี่ยวแห้ง
ลางเทื่อผมก็หิว
ครับครับ
ระบบหิวเอาครับ
เหี่ยวดู
ครับดูต้องดู
เกษตรนี่เฮ็ดบ่ดูบ่ได้
ขยันครับ บ่ได้บ่ได้ครับต้องขยันไปต้องเห็นผลแล้วเฮาบอกไงว่ามันติดแล้วเฮาก็สบาย
ครับ ครับ
คือกระกล้วยเฮาก็บ่ได้หดดู
กล้วยงามๆเนาะ
ครับนี่ ไอ้นี่น้ำว่าปทุมครับซุ่ม
อ๋อแสดงว่าไอ้อันเอาแต่สายพันธุ์ดีๆมาลงตัวนี้
ครับ ครับผมเอาสายพันธุ์ดีๆมาลง
ครับ
ครับผม
แล้วมันพอมันแตกตึงออกมามันก็สิ
นี่น้ำว่าปทุม ครับ
แพร่ได้เนาะ
ครับ
การที่ปลูกต้นกล้วยนี่ไอ้อันตามสูตรไอ้อันนี้ได้ตัดถิ่มบ่เนี่ยมันเหลือมันหลายขวด
มันก็บอกง่ายๆว่าผมก็สิค่อยขยายไปครับ ตัวนี้ก็ส่วนหนึ่งอีกหน้าทึ่งก็เสียวลงไปอีก
อ๋อ ครับครับกล้วย
มันสิมีสองทีอันบักพร้าวน้ำหอมครับซุ่ม
อ๋อมุมมันก็
ครับมุมนี้บักพร้าวน้ำหอมไว้
ครับ
ครับ
เราแบ่งพื้นที่ได้ดีๆเด้
ครับ ไอ้นี่
กล้วยก็งามๆ
ก็บักไฟครับ นี่บักไฟสองต้นนี่ครับบักไฟหวานสองต้น
ปลูกไฟ
ไอ้นี่มาปลูกแล้วผมบ่ได้ยกโคกขึ้นมันต้องยกโพ่นขึ้นมันจังคือครับ
ครับ ครับครับครับ
มันต้องยกโพ่นขึ้นจังซั่นเพราะว่าน้ำมันสิหึม
ครับ
ถ้าน้ำมันหึมแล้วมันสิว่าง่ายมันสิตาย
ครับ
พวกนี้
ครับ
ส่วนมากนะ ไอ้น่ลองกองครับลองกองตัวนั้น
โอ้ผลไม้มีหมดเลยตอนนี้
ลองกองครับ ครับ
วิธีการก็คือ
ลองกองแล้วก็ ผมปลูกเป็นฟันปลาครับ
บ่
ครับฟันปลา
สลับฟันปลา
ครับสลับฟันปลาไปย่ามซุ่มไอ้นี่ที่แรกครับผมว่าสิเอากล้วยลงเบิดซะก่อน
ครับ
ให้มันเป็นห่มซุ่มนี่ซะก่อน
แม่นแม่น
บานนี่มัน มันฟ้าวเกินไปนะครับ
ครับครับ
ก็บ่เป็นหยังดอก เพราะว่ากล้วยผมอยู่พุ้น กล้วยที่สิขยายลงมา มันเว้าง่ายว่ามันบ่ทันได้พอ
ครับ ครับ
ทันได้หน่อมันบ่ทันได้ออก หลายคนก็มาขอ ก็ได้สับให้ผู้นั้นผู้นี้
เออ
แบ่งปันกันไปนะครับ สายพันธุ์
ครับ แม่น
ครับผม
เออ
อันนี้กล้วยพนมครับ
ไหน
นี่ครับ
เอาสายพันธุ์กล้วยบ่คือกันตัวนี้
ครับ อันนี้กล้วยตานีดำ
มัน อ๋อ กล้วยตานี
ครับ ตานีดำตัวนี้
ตานีดำ
ครับผม
เออ
ตัวนี้กล้วยพนม
พนม เอามี
ครับ
อยู่ในสวนอัน ไอ้อันจะมีสายพันธุ์กล้วยจักประมาณจักสายพันธุ์
มันสิอยู่ประมาณจัก 10 กว่าสายพันธุ์นี่แหละครับ
ปาดตัว 10 สายพันธุ์
ครับผม ตัวนี้เป็นกล้วยไอ้น้ำว้าพระเทพนี่
น้ำว้าพระเทพมันต้นเตี้ยเนาะ
ครับ ต้นเตี้ยนี่ครับ
ต้นเตี้ย
ซุมบวบนี่ก็ได้ขายแล้วครับ ซุมบวบนี่
โอ้ย นี่ครับ บวบมันเอื้อยมันไปเอาไปวางขาย
เก็บไปขายแล้ว
เก็บไปขาย
เขาก็บอกง่ายว่าก็รับส่ง เขาก็
ครับ
แบบที่ว่าเขามาอันนั้นเลย เขาสั่งเลยนะครับ ไปส่งเขาประจำ
เออ
ซุมบวบ
บวบมันบ่ต้องการน้ำปานใด
ครับ บ่ต้อง กะเฮาหดดูมันก็มักอยู่เด้
บ่
ครับ
อ๋อ
แล้วก็หนึ่งอย่าขาดเฟือง เฟืองนี่ต้องปู
ครับ เออ เออ
แล้วก็พวกไอ้อันขี้ไก่อัดเม็ดก็ได้ครับ
ครับ ครับครับ
ซุมนี่ขี้ไก่อัดเม็ด
ครับ เออ
ขี้ไก่อัดเม็ดใส่แล้วก็ขี้งัวเฮา อันนั้นบักขามหวานครับ ก็เสือมาลง
พุ้นอ่ะ โอ้
ขามหวานใส่โซนนี่ เพราะว่าให้มันบังลมหน้ายามลมมา ครับ มันแฮง ครับ มันสิมาหักซุมนี่
เยี่ยมยอดเลย
ครับผม
อันนี้คือเฮ็ดเป็นระบบร่องน้ำไว้
ครับ ระบบร่องน้ำ ยกคูไว้
มันทะลุกันไปเบิดเลย
ครับผม เออ มันทะลุกันไปเบิดละ ผมว่าสิเฮ็ด ว่าง่ายว่าสิเฮ็ด
ครับ
ร่องน้ำไว้นี่ ให้มันออกใหญ่ๆ แล้วก็
ครับ
สิเฮ็ดเป็นคลองใส่ไก่น้อยๆ ให้มันน้ำมันไหลวนเวียนได้นะครับ ครับผม
เออ เออ
น้ำมันไหลวนได้ตลอด
พี่
ครับ
ก็ไอ้อันนั้นย่างขึ้นเทิงพุ้นกัน
ครับผม
มีหม่อง อันทางฝั่งนั้นปลูกหญ้าบ่
ฝั่งนี้ปลูกหญ้าครับ ปลูกหญ้า
หญ้าเนเปียให้งัว
บ่ครับ ไอ้นี่เป็นลูซี่ครับ ลูซี่แล้วก็หญ้าหวาน
หมายถึงว่าเอามีงัวจักโตอยู่
งัวก็มีอยู่ ก็สิออกครับนี่
โอ้
ก็สิออกเมื่อวานนี่ครับ
เออ โอ้
ก็สิออกเมื่อวานนี่
ไปกินน่องเลยตัวนี้
ครับ เด็กเมื่อวานนี่ล่ะมันออก ตี 4
นี่แหละวิถีเกษตรบ้านเฮา
ครับ มันก็ซุมนี่ผมก็สิขยาย ค่อยขยายลงมาทางใต้
สะเดาก็มี
ครับ สะเดา บ่ อันนี้บักไอ้นะครับ
ฮะ
อันนี้บักกอกน้ำ
อ๋อ บักกอกน้ำ
ครับผม
ใส่บักกอกน้ำลงไป
ครับผม
ปลูกแซมผสมผสานกันไป
ซุมนี่ก็บักแตงนั่นละ บักแตงให้มันคุ้มดินไว้ ให้มันซุ่มนะครับ เพราะว่าตอนแรกมันบ่มีหญ้า อันนี้บักฮุ่งเตี้ยดอกนี่
เออ ฮุ่งเตี้ย ทุเรียนก็มี
ฮุ่งเตี้ย ทุเรียนครับตัวนี้
พุ้นอ่ะ โอ้ ครับ มันปลูกว่าทุกอย่างเลยสายพันธุ์
ครับ
ตาม
มีทุเรียน
ไอ้อัน ตามไอ้อันที่ลงทุนนี่ ลงทุนการลงต้นไม้ลงต้นไหล 3 เดือนนี่เบิดหลายปานใด
มันก็บ่ได้เบิดเด้ครับ เพราะว่าหมู่ เว้าง่ายว่าหมู่กัน มันก็ ครับ เขาก็ปลูก เขาก็เอามาให้ เห็นเฮาเฮ็ด พี่น้องเฮาจังซี่ เขาก็เอามาให้ เห็นผมพริกเผือกนำนี่
อ๋อ เอาไป
เอามาให้ครับ เพิ่นเห็นผมปลูกกันนะ
แบ่งปันกัน
ครับ แบ่งปันกัน ลางอันผมก็เว้าง่ายผมก็ให้เพิ่น
ครับ
ครับ คือยายนี่ก็ไปขอไม้ไผ่เพิ่นก็ขุดมันแก้วแหน่ไปให้เพิ่น เอาบักบวบแหน่ให้เพิ่น
เยี่ยมยอด
ครับ เพิ่นก็เอาของมากินมาให้อยู่เรื่อย มีแต่พี่น้องอะนะครับ อยู่นี่
ครับ ครับ ครับ
ญาติพี่น้อง
นี่คือ
ครับ มันแบบที่ว่าแบ่งปันกันไป แบ่งปันกัน มันบ่ค่อยได้ซื้อได้ขายดอก
แม่นแม่น
ครับ นอกจากว่าไอ้ซุมใดเขาเอาไปขาย
ครับ ครับ
ขายต่อจังซี่ เฮาจัง เว้าง่ายเขาจัง เฮาจังขายให้
ครับ
คันพวกพี่น้องเฮาก็ยายกันไป
อ๋อ
กันให้กินครับ พวกหน่อกล้วยเขามาขอผมก็ให้
ครับ
ครับ
เออ สายพันธุ์ 10 สายพันธุ์
ครับ
สายพันธุ์
10 สายพันธุ์ ตัวนี้เป็นตัวในกล้วยไข่ครับนะ
เออ เออ กล้วยไข่
กล้วยไข่ครับตัวนี้ ครับ อันนี้น้ำว้าไอ้หอมทองปทุม
พุ้นน่ะ เพิ่นมีเบิดเลย
หอมทองปทุมครับ
เอาแล้วเฮาไปเอามาจังได๋ต้นกล้วยนี่ สั่งเอาบ่
ตัวนี้มันกับหมู่คือกันครับ หมู่เอามาให้
<laughs>
ครับ แล้วผมก็มาเพาะไว้หั่น
ครับ ครับ
หมู่เพิ่นก็เฮ็ด แต่กี้เพิ่นอยู่โคกใหญ่
เออ เออ เออ
โคกใหญ่บ้านศรีวิชัยนะครับ
ครับ ครับ
หมู่ก็ไป ผมกับเพิ่นเขาบอกว่าไปขุดเอาเด้อ
ครับ
เขาอยากได้ เขาอยากให้ปลูกนะครับ
เออ โอ้
เขาก็เอาให้ ซุมนี้ผลไม้นี่เฮา
ต้นบักยาวๆ นี่เด้ซั่น
บักนี่เป็นหอมกาฬสินธุ์
นั่น
ออกเครือแล้วทั้งเทิงพุ่น
บ่
ครับ
โอ้ งามงาม
ออกเครือแล้ว มันเว้าง่ายมันล้มต้น ผมเลยเอาลงมาข้างใต้
ไอ้อัน อีกจักประมาณ 5-6 เดือน ผมสิขออนุญาตมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อ
ได้ครับ ได้
กล้วยงามเพราะว่าให้มันกึบขึ้นมา
ครับ ผมเว้าง่ายผมก็กำลังซ้ำลงซุมนี้ให้มันยายลงมา ค่อยยายลงมาเรื่อยๆ ให้มันเป็นฮ่มมานะ ผมว่าสิ
ครับ
จังสิเอากกไม้มาลง ให้มันเป็นฮ่มขึ้น ฮ่มขึ้น
นี่แหละ
ยามกกไม้ใหญ่เฮาแล้ว เฮากกกล้วยซุมมันก็สิได้เอาออก
กล้วยซุมนี้เป็นสายพันธุ์ใดนี่
ครับ ตัวนี้ก็มีหอมทองกับหอมใบอันกาฬสินธุ์นั่นแหละครับ ซุมหอมเขียวก็มีอยู่เทิงๆ หอมเขียว
ครับ ครับ
แล้วก็หอมตัวไอ้อัน ผมกับบอกไงว่ามันมีหอมอีกตัวหนึ่งคือบักตกขี้ดินนะครับ
ครับ ครับ ครับ
บักหนึ่งเนี่ย อันนี้กล้วยหอมไอ้อันบ้านเฮาธรรมดา
กล้วย
กล้วยหอมสมัยตะกี้
สมัยโบราณเฮา
นี่โบราณ ลุงเอาให้ต้น ผมก็เอายางนาไปแลกให้เพิ่น
นั่นเนี่ย
ครับ
แลก
แลกเปลี่ยนกัน
เออ สุดยอด สุดยอด
ผมก็มาเพาะเบิ่งสายพันธุ์มันไว้
ครับครับ
นะครับ
สุดยอด
พวกบักอื้อนี่ก็ออกหมากแล้วครับ
นั่น
ครับ ออกหมากแล้ว
โอ้ย เพิ่นลง 3 เดือนครับ แสดงว่าขยัน
ตัวนี้มันบ่พอ 3 เดือนหรอกครับ ซุมนี่
เออ
ตัวนี้
ขยันคักเด้
นี่ครับ นี่บักอื้อนี่
เออโอ้
นี่บักอื้อ
นั่นบักอื้อ
ครับ นี่ นี่
อ่าน
นี่ครับ ดอกมันก็เก็บไปขายได้ ยอดมันนี่ก็อันนั้นได้ครับ ยอดมันแกงใส่หน่อไม้
เออ
ครับ ซุม
สุดยอดเลยแหละ ครับ บ่อึดกินดอก คันไปเฮาดูนะ
แม่น แม่นครับ แม่น บ่อึด
เออ
ขอแต่ว่าขยัน
ครับ
เฮาก็บ่ค่อยได้ใส่อันนั้นปานใด ผมใส่น้ำหมัก ไอ้ข้าวไอ้อัน
ครับ
ข้าวเฮาเนี่ยนะครับ ข้าวนึ่งเฮาเนี่ยนะครับ
อ๋อ น้ำหมักข้าวนึ่ง
ครับ
เอาหมักจังใด
เฮาก็มาใส่แล้วครับ นี่ก็บักแตงครับ กำลัง
เออ แตงไทย
แตงไทยเฮานี่ละ ธรรมดาเฮานี่ ครับ
นี่แหละ โอ้ย ความสุขเฮา
มันกำลังครับ มันก็เห็นมันเป็นหมากเป็นผล เฮาก็ดีใจ
แม่น
ครับ
สุดยอดเลย โอ้ งามงามงาม
ครับ งาม ครับ
เป็นแนวทาง
อันนี้ก็ผักขมไว้ถ้ากิน ครับ เฮาลวกกิน เอาขอนำเพิ่นมา เพิ่นก็เอาให้
เออ เออ
มาปลูกไว้ เพราะมันได้อันนั้น
เออ เยี่ยม ครับ เยี่ยม สุดยอด
นี่น้ำว้าดอกซุมนี่
เป็นยามร้อนมันก็อยากบ่นั่นปานใดเด้เนาะบ่คือยามหนาวเนาะ
ครับ ครับ
อันนั้นเป็นอีหยังนั่น
ตัวนี้ขึ้นฉ่ายครับ ผมปล่อยให้หญ้าขึ้นเลย
เออ
ให้หญ้ามันขึ้น ให้มันขึ้นนำกัน มันก็จะถืกแน่อยู่นี่ มันหลายคนปลูกหลาย
ครับ ครับ
มันก็ธรรมดา
เยี่ยมยอด
ครับ
โอ้
แนวคิดนี่ก็คือว่าเฮาก็ต้องลงมือทำเลยครับ
ครับ
มันจั่งสิได้ผล เพราะเฮาคาขยังขยออยู่หั่น มันเว้าง่ายๆว่ามันสินานได้ผล
ครับ
ครับ เฮาก็ต้องเฮ็ดเป็นจริงเป็นจัง
ครับ
แล้วคนมักเกษตรนี่ต้อง เว้าง่ายก็ต้องดู ต้องขยัน
ครับ ครับ
ถ้าบ่มีความขยันหมั่นเพียร มันก็สิ เว้าง่ายว่ามันก็สิไปบ่รอดคือเก่า เฮาจะท้อ
ครับ
มันก็มีตายแน่ เฮาก็ต้องสู้ใหม่
ครับ
ครับ มันก็เป็นธรรมดา แต่คนก็ยังมีเจ็บมีป่วยเนาะครับเนาะ
แม่น แม่น แม่น
ภาษาหยังต้นไม้
ยิ่งช่วงนี้
ครับ
ก็คือพื้นที่ไอ้อันนี่มีปลูกแล้ว 3 เดือน การดูแลทั้งหมด 3 เดือน คุณภาพครับแก้ว
ครับ มัน
การเรียนรู้ไอ้อันได้มาจากไสแน่
โอ้ ง่ายผมก็เบิ่งอยู่ในยูทูบแน่
ครับ
ก็ศึกษานำพ่อนำแม่มา สมัยแต่ก่อนเฮาว่ามันปลูกแบบใด
ครับ ครับ
ดินเฮามักแบบใด เฮาต้องเบิ่งพื้นที่ของเฮาซะก่อน ว่าดินเฮามักแบบใด
ครับ
ถ้าดินมีโรคมีเชื้อนี่มันก็บ่ไหวคือกันมันก็ตายคือกันครับ
ครับ ครับ
ตัวนี้ผมบ่ได้ค่อยได้ฉีดยาฆ่าหญ้าเฮ็ดนาแต่กี้
ครับ
ครับ บ่ค่อยได้ฉีดเลย เพราะว่ามีงัวมีหยัง ผมเลยบ่ฉีด
อ๋อ
แต่กี้เฮ็ดนานี่ขี้กระเดียนมันสิมาโฮมอยู่นี่เบิดเด้
ครับ
ไฮ่นี่ ให้ว่าตอนไถนาน่ะมันยามเฮาปั่นนี่มันสิ เฮาไงเหม็นขี้กระเดียนตายนะครับ
โอ้
เฮาปั่นรถไถ
เพราะมันงามเนาะ เพราะมันต้นไม้
เหม็นขี้กระเดียนตายเลย แต่ว่าเดี๋ยวนี้ขี้กระเดียนก็จักไปทางใดเบิด
<laughs> งามงามงาม
ครับผม ครับ ครับ
สุดยอด เอาเป็นกำลังใจให้
ครับผม ครับ ครับ
ขอบคุณหลายๆขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
สุดยอด
ครับ ครับ
เป็นแนวทางเนาะ
ครับผม กลับไปเบิ่งต้นกล้วยข้างเทิงก็ได้ครับเพราะว่ามันเห็นหน่วยมัน
เยี่ยม ครับผม สุดยอดเลยครับ ครับ วันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ ได้สาระความรู้ ได้แนวคิด ได้ไอเดีย ได้วิธีการกับพี่อั๋นนะครับ ก็เป็นแนวทางในการทำเกษตรผสมผสาน จุดเริ่มต้นของการทำ แต่ว่าในช่วง 3 เดือนนี้พี่อั๋นบอกว่ามีรายได้แล้ว สุดยอดเลยครับ ปลูกมากเยอะแยะมากมาย กล้วย 10 กว่าสายพันธุ์ ใครที่สนใจกล้วยอีกสักประมาณ 4-5 เดือน 5-6 เดือนนี่ แวะมาชมสวนแล้วก็มาขอซื้อ บางเทื่อมันจะให้ฟรีมาจาก สุดยอด ก็อย่าลืม
ครับผม ครับ บ่มีปัญหา
ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องครับ สุดยอดครับ สวัสดีครับ